ครับก็สวัสดีนะครับทุกๆคน วันนี้นะครับ ก็มีคอนเทนต์ดีๆอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับ จะมานำเสนอนะครับ ก็คือการใส่ถุงมือ sterile นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ก็ถุงมือ sterile นะครับ มันจะมีหลายแบบนะครับ ก็อันนี้เป็นแบบ ของแต่ละบริษัทนะครับ เป็นเดอร์มาไซนะครับ ครับก็ คือวัตถุประสงค์ก็คือเหมือนกันนะครับถุงมือ sterile ก็คือเกี่ยวกับ การใส่เพื่อ ทำหัตถการต่างๆที่ว่า เข้าไปในร่างกายของผู้ป่วยนะครับ เพื่อป้องกันแล้วก็ลดการติดเชื้อเข้าสู่ร่างกายของผู้ป่วยนะครับ ซึ่งถุงมือนะครับอย่างที่ทราบกันแล้วว่ามันจะมีอยู่ 2 แบบใช่ไหมครับ ก็คือ 1 เป็นถุงมือ dispose นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นถุงมือ sterile นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมา สอนเทคนิคการใส่ถุงมือ sterile นะครับให้กับน้องๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับว่าทำไมแบบ มันใส่แบบน้องๆเพิ่งฝึกใหม่ใช่ไหมครับว่าทำไมมันใส่ยากจังทำไมแบบขั้นตอนอะไรบ้างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าหลักการใส่จริง ๆ คือเป็นยังไงครับ อันดับแรกเราก็ต้องเลือกถุงมือนะครับที่ว่าเหมาะกับ ไซส์ของมือตัวเองนะครับ ก็แล้วแต่ละคนนะว่าจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับผมก็คืออยู่ที่ขนาด7.5นะครับ แล้วก็บางครั้งก็สามารถใส่เบอร์ 7 ได้นะครับ แล้วแต่ ว่ามี ชิ้นส่วนหรือว่าของชิ้นนั้นไหมนะครับ แต่ว่าที่เหมาะสมจริงคือ 7.5นะครับสำหรับผมนะครับ อันนี้เราก็มาดูหลังจากเลือกไซส์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็แกะนะครับ สมมุติเราไปเข้าเคสหัตถการพวก suction พวกนี้นะครับ หรือว่าใส่ Foley นะครับ เราก็แกะถุงมือนะครับ แกะแบบระวังป้องกันไม่ให้ถุงมือแบบไปโดน ข้างนอกนะครับ มันจะทำให้contaminate ได้นะครับ แล้วก็ แกะถุงมือนะครับ พอเราแกะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ มันจะมีปลอกข้างในอีกใช่ไหมครับ มันจะเป็นผ้า เป็นกระดาษนะไม่ใช่ผ้านะเป็นกระดาษหุ้มอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งซึ่ง ถ้าสมมุติใช่ไหมครับ ถ้าเหมือนอยู่ใน OR แบบเนี้ย ถ้าเราแบบจะส่งถุงมือให้ผู้ที่ว่าอยู่ใน field ใช่ไหมครับผ่าตัด เราก็ต้องเน้นหลัก sterile เป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งลักษณะการส่งนะครับ เราก็แกะเหมือนกันนะครับ แกะแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูครับเมื่อแกะเสร็จใช่ไหมครับเราก็แกะด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็แกะเสร็จแล้วเราอยู่แบบนี้นะเราก็ เด้งแบบนี้นะครับ เด้งให้เล็งให้ตรงกับ พื้นที่ที่ว่าต้องการให้ sterile นะครับ เช่นสมมุติถ้าเราอยู่ใน ถ้าจะเสิร์ฟถุงมือ sterile ให้กับ ให้กับผู้ที่ว่าจะเข้าผ่าตัดนะครับ ก็ มันจะมีเป็นพื้นที่ sterile สำหรับเอาไว้ตั้งของ sterile นะครับ เราสามารถแกะแล้วก็โยนได้นะครับ หรือว่า อาจจะแบบอีกวิธีนึงนะครับ แกะเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ ไม่ต้องโยนก็ได้นะครับ แล้วก็เล็งให้ตรงๆ แล้วก็โยนเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ถุงมือก็จะหล่นไปที่พื้นที่ sterile แล้วก็ ผู้ที่ว่าอยู่ใน field ผ่าตัดก็สามารถ มาหยิบแล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้พูดถึงใน field ผ่าตัดนะครับ เพราะว่าผมอยู่ห้องผ่าตัด แต่ว่าหลักๆเลยก็คือจะเกี่ยวกับ หลักหรือว่าเทคนิคการใส่ถุงมือ sterile ที่ว่าตอนเป็นนักศึกษาก็คืออาจารย์สอนมาแบบนี้นะครับ แต่ว่า พอทำงานจริงๆ คือมันจะแบบอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกว่า น้องๆ หรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ จะใช้เทคนิคไหนนะครับ ก็ เอาง่ายๆคือเราต้องยึดหลัก sterile เป็นหลักนะครับ ก็คือพยายามไม่ให้ตัวเองหรือว่า สิ่งของหรือว่าถุงมือ sterile เนี่ยไปโดนสิ่งอื่นนะครับ มันจะทำให้ contaminate ได้นะครับ แล้วก็มาดูกันดีกว่านะครับ ให้เทคนิคแรกนะครับที่ว่า ตอนเป็นนักศึกษานะครับ อาจารย์สอนมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเทคนิคยังไงนะครับเทคนิคแรกใช่ไหมครับ หลังจากที่เราแกะ ของมาแล้วนะครับ นี่เราก็เปิด พยายาม ดูดีๆนะครับ อันนี้เป็นข้างขวาใช่ไหมครับ แล้วก็ข้างซ้ายมันจะมีรูปเป็นลูกศรมาให้แล้วนะครับ เราก็เปิดด้วยความระมัดระวังนะครับ เมื่อเปิดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ แกะนะครับ เหมือนตอนเป็นนักศึกษาใช่ไหมครับ ก็จะ หยิบใช้ข้างที่ ถนัดก่อนนะครับ ก็คือข้างผมถนัดมือขวาใช่ไหมครับ เราก็ จับบริเวณส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้สามารถจับได้นะครับ คือพยายามอย่าจับไปข้างหน้าข้างบนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ พื้นที่นั้นเป็นเสี่ยงต่อการ contaminate ได้นะครับ เราก็จะมาจับส่วนข้างล่างกัน จับแล้วก็แกะออกมานะครับ ครับแล้วก็ จับถุงมือมานะครับ จับประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เล็งดีๆนะครับเหมือนผมถนัดมือขวาใช่ไหมครับเราก็จะเล็งว่าตรงนี้เป็นนิ้วโป้งนะครับ ตรงนี้ เราก็จะใส่ โอเคนะครับ อันนี้คือได้หนึ่งข้างแล้วนะครับ พอมาอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็จะทำยังไงนะครับ อีกหนึ่งข้างเราก็ ใช้มือที่ว่า sterile ข้างนี้ใช่ไหมครับ ข้างที่ถนัด เกี่ยวไปในช่องว่างตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เกี่ยวไปในช่องว่างนะครับ แล้วก็ดึงออกมา นะครับเมื่อดึงออกมาเสร็จนะครับ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้2นิ้วเกี่ยวนะครับ แล้วก็เล็งเหมือนเดิมเลยเล็งดีๆเลยนะครับ อันนี้คือเราสามารถจัดแต่งได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบ เล็งให้ถูกต้อง 100% แต่ว่าถ้าแบบเราชำนาญแล้วใช่ไหมครับเราก็สามารถเล็งได้แบบตรงเป๊ะเลยนะครับ ว่านิ้วจะใส่นิ้วไหนนะครับ ก็พยายามดูดีๆนะครับ เหมือนแบบนี้ใช่ไหมครับนิ้วโป้งยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เราก็สามารถจัดแต่งได้เห็นไหมครับ ก็คือสองข้างนี้ถุงมือเป็น sterile หมดแล้วนะครับ แสดงว่าเราสามารถทำหัตถการ ต่างๆได้นะครับ อันนี้ โอเคนะครับ อันนี้เราก็พยายามป้องกันแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันอีกแบบแล้วกันนะครับว่า เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ตอนเป็นนักศึกษาคืออาจารย์สอนมาแบบนี้ก็คือ เปิดถุงมือ อันนี้เป็นปลอกถุงมือใช่ไหมครับเราเปิดถุงมือเสร็จ จะมีสองฝั่ง แล้วก็จับทีละด้านนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจับ ใช้ถุงมือ sterile ใช่ไหมครับ ก็จับอีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับ เมื่อกี้อย่างที่สาธิตไป แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันอีกแบบนึงกันนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาดูกันอีกแบบแล้วกันนะครับ ก็ เอาถุงมือเดิมนะครับ แต่ว่าจะสาธิตอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็แกะถุงมือเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะการแกะนะครับ แล้วก็ อันนี้เราสามารถจับได้นะครับ ด้วยมือเปล่า แต่ว่า เราก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็มาตั้ง เหมือนอันเก่าใช่ไหมครับ เราก็ตั้งแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะใส่แต่ละข้าง ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ฝั่ง อีกข้างหนึ่งไปจับอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่อีกมือหนึ่งนะครับนั่นคือเทคนิคแรกนะครับ แต่ว่าเทคนิคที่ว่าห้องผ่าตัดใช้นะครับ เราก็กางแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เราจะไม่ ใส่แต่ละข้างเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะเปิด เราเปิดหมดเลยนะครับถุงมือ ครับแบบนี้เขาก็เชื่อว่านะครับมีความ sterile มากกว่าเทคนิคแรกนะครับ ก็เปิดกางให้หมดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจแต่ละข้างเลยนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ยังไงก็คือใส่เหมือนเดิมนะครับ ใส่เหมือนเดิม แต่ว่า มันจะ ไม่เสี่ยงต่อการเปิดแต่ละข้างใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเปิดแต่ละข้างแบบนี้เราก็อาจจะมือนี้ที่ว่าไม่ sterile แบบเนี้ยเราก็จะอาจจะแบบไปแตะต้องตรงนั้นตรงนี้คือเราอาจจะแบบไม่รู้ไม่ทันรู้ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดแบบนี้คือแบบแน่นอนนะครับ คือ sterile แน่ๆนะครับ เพราะว่ามันเปิดอ้าทั้งสองอย่างเลยนะครับ เราก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ นี่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ จับที่มุมล่างเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ใส่ โอเคนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็เกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตรงนี้มัน sterile แล้วใช่ไหมครับถุงมือทั้งหมดนี้ก็ sterile หมดเลย เราก็สามารถจับต้องได้นะครับ เกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็เล็งดีๆนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป เห็นไหม มันจะลดเสี่ยงต่อการ contaminate เยอะกว่าเทคนิคแรกนะครับ ที่ว่าเรียนตอนเป็นนักศึกษานะครับ อันนี้คือใช้ตอนที่ว่าอยู่ในห้องผ่าตัดนะครับ ตอนที่ว่าทำงานแล้วนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่ามันเพิ่มความ sterile นะครับ เพิ่มความมั่นใจความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยมากขึ้นนะครับ ว่าเราจะไม่นำเชื้อโรคนะครับ ให้จากหัตถการที่เราทำเนี่ยนำไปสู่ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวใจหลักในการใช้ aseptic technique นะครับ หรือว่าหลัก sterile technique นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ว่าเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย